สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเดินเขากันนะคะ ซึ่งแบบนี้เป็นแบบที่คนอินโดสร้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแม่น้ำนะคะนี่สวยงามมากอุดมสมบูรณ์มากทุกคน เป็นสีเขียวขจีเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในน้ำจะมีอะไร นี่มีปลาด้วย มันชื่อปลาอะไรเราก็ไม่รู้นะคะ ขึ้นฝั่งเลยดีกว่าทุกคน สภาพแวดล้อมตรงนี้โดยรวมก็คือแบบเป็นโลกสีเขียวไปเลยอะ่ะ มันช่างดูสวยงามซะเหลือเกิน ตอนนี้เหมือนเป็นต้นโกงกางไม่ก็เถาวัลย์นะตรงทางนู้น ไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงในส่วนของเหมือนเป็นทางในชนบทนะคะ เราเจอชิคเก้นด้วย2ตัว ก็คือไก่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปตามทางเลยนะคะ นี่ เป็นทางแบบเหมือนเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเป็นคันนายาวๆอะนี่มีเสา เขาเรียกเสาอะไร เสาเน็ตหรือเปล่านั่นแหละ เป็นเสาสีแดงนะคะ เหมือนของไทยเลยอะดูดิ คือแบบสมจริงมาก บรรยากาศไทยชัดๆ นี่มีต้นมะพร้าวด้วย ต้นมะพร้าวก็คือสูงจริงเหมือนของไทยเลยอะตรงนั้นก็คือต้นปาล์ม โอเคนะคะ ตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งนะคะของทางขึ้นเขานะ ก็คือมีเถาวัลย์แบบระยงระยางไปหมดเลยอะแล้วก็มีต้นมะพร้าวนะคะ คือแบบมันดูเป็นป่าที่สวยงามมากนะคะ เหมือนได้รับการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเลยอะจริงๆ มันคือแรงบันดาลใจอย่างหนึ่งที่ทำให้คนอยากไปเดินเขาขึ้นมาทันทีทันใดนะคะ นี่มีดอกไม้ประดับด้วยข้างทาง แล้วก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคน แบบมีตอไม้เยอะมากอะโอเค เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน จุดนี้มันแบบมันเหมือนวิวคาเฟ่อะเราก็จะขึ้นไปตรงต้นซากุระตรงนู้นกันนะคะ เราเดินไปกันเลย นี่เห็นไหมสวยงามบอกแล้วมันคือวิวคาเฟ่เธอ ดูสิมีบ่อน้ำด้วย บ่อน้ำคือกว้างมาก ก็ยังมีเสาสีแดงเหมือนเดิมเลยนะ ระหว่างทางคือมีดอกไม้ประดับข้างทางด้วยยังไงล่ะสวยงาม เดี๋ยวขึ้นไปที่ต้นซากุระกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เดินไปเรื่อยๆเลยครับ โอเค อันนี้เรามาถึงในส่วนของต้นซากุระแล้วนะคะ นี่ก็คือสวยงามอ่ะ มันเด่นอ่ะทุกคน เด่นมาตั้งแต่ไกลเลยอ่ะ จริงๆ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะคะ เราจะขึ้นไปนั่งบนชิงช้ากัน โอเค โอเค เราคือผู้ชนะของการเดินเขานี้แล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย